ทริคหรือสูตรอะไรต่างๆของแต่ละก็จะสอนมาอาจารย์คณิตศาสตร์ท่านอื่นก็จะสอนมาอีกเราก็ต้องมารวมกันแล้วทำอย่างไรเราจะทำข้อสอบข้อนั้นให้ได้เร็วที่สุดไม่ยาก ง่ายนิดเดียว ทำไง ทำให้เร็วที่สุดและก็ถูกต้อง หลายคนจะคิดว่าจะทำยังไงนะ แต่ละคนก็จะมีทริคในการทำข้อสอบไม่เหมือนกัน วันนี้วันเสาร์ทั้งวันนะครับช่วงเช้าคณิตศาสตร์ช่วงบ่ายสังคมและทุกเสาร์ไป สอนเพื่อให้นักเรียนทำข้อสอบให้ได้ ไม่ได้มาสอนความรู้พื้นฐานนะความรู้พื้นฐานนักเรียนไปหาเอาในชั่วโมงเรียน ไปหาเอาในอินเทอร์เน็ต ลูกๆหลายคนต้องเสียเวลามาวันเสาร์นี้บางคนลง เรียนทางเดอะเบน เรียนออนไลน์ โอฟิสิกส์โอเอกก็มีนะ แต่วันนี้เรามานั่งรวมกันทำยังไงที่เราจะรู้เทคนิคในการทำข้อสอบของแต่ละข้อ ก็จะมีวิธีการซึ่งผมเชื่อว่า
ฮอด30บ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับเป็นบ่ครับ กำลังคิดนับเลขธรรมดาลูก กูมีเกมอันนึงเรียกมันย่อยก่อนละกันมีเกมอันนึง นับได้ไม่เกิน3ใครนับถึง30ก่อนคนนั้นชนะ เขาเรียกว่าเกมนับต่อนับไปเรื่อยมันจะมีคนเล่นอยู่2คน ขอสมาร์ท กับสหรัฐออกมาสหรัฐกับสมาร์ทออกมา นับเลขเป็นมั้ง เดี๋ยวเอาไม่นี่ไปเอามีไม่30ชนะ เราจะเปลี่ยนกันนับเปลี่ยนกันนับ ใครเล่นก่อน ครูเล่นก่อน อย่าว่าครู3 5 7ครบยัง ครบแล้วเซต4มีสมาชิกกี่ตัว3ตัวแรกก็คือ คุณต้องเอา1ไปแทนใช่ไหมจำได้ไหมอันนี้เรากำลังไม่เคยทำข้อสอบอะไรเลยนะคะเรามารื้อฟื้นนิดหนึ่งโดยเอา n ไปแทนเอา1ไปแทน3 1เป็น3ลบ2
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh don't pretend. Stick by my side even when the world is caving in.
Oh, don't.